Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว จงตั้งความหวังอันน้อยนิดในพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ยากอบบทที่ห้าข้อที่สิบห้า และการอธิษฐานด้วยความเชื่อจะช่วยให้ผู้ป่วยรอดชีวิต และองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงโปรดให้เขาหายโรค และถ้าเขาได้กระทำบาป พระองค์ก็จะทรงโปรดอภัยให้ ยากอบเขียนจดหมายหนุนใจผู้เชื่อที่กระจัดกระจายไปทั่วเอเชียน้อย ที่ตกอยู่ในสถานการณ์คับขันยากลำบาก เนื่องจากการข่มเหง ทำให้ผู้เชื่อจำนวนมากทุกเมือง ลำบากทางเศรษฐกิจและสังคม หลายคนเจ็บป่วย หมอไม่สามารถรักษาได้ ยากอบเตือนผู้เชื่อว่า แม้บางคนจะเจ็บป่วยเกือบถึงความตาย ให้ร่วมใจกันอธิษฐานด้วยความเชื่อเพื่อผู้ป่วย ให้เขารอดชีวิต เพราะชีวิตขึ้นอยู่กับพระเจ้า ผู้เป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ ที่สามารถรักษาเขาให้หายได้ แม้ความคิดของมนุษย์ เรื่องความเจ็บป่วยบางอย่างอาจจะมีโอกาสน้อยนิดที่จะรอดได้ ขอให้ความหวังอันน้อยนิด เป็นความหวังในพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เพราะพระองค์ทรงพระชนอยู่ และทรงฤทธิ์อำนาจ เมื่อเราตั้งความหวังของเราที่พระองค์ ด้วยการอธิษฐานอย่างจริงจัง อธิษฐานไม่หยุด ขอจนกว่าจะได้ แสวงหาจนกว่าจะพบ และเคาะจนกว่าพระองค์จะเปิด เราสำแดงความเชื่อของเราให้พระเจ้าทรงทอดพระเนตร ส่วนการรักษาเป็นของพระเจ้า เมื่อการอธิษฐานไม่หยุดและไม่เลิก ทำให้เรามีความหวังและความเชื่อมากขึ้น เพื่อพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีผู้คนที่เรารักและรู้จักต่างได้รับผลกระทบจากโรคร้ายนี้ แต่เราผู้มีพระเจ้าเป็นความหวัง เราจะไม่เลิกหวังในพระองค์ แต่เราจะสำแดงพระองค์แพทย์ผู้ยิ่งใหญ่ ผ่านการอธิษฐานด้วยความเชื่อของพวกเรา ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ